นะครับผม
อืมอืมอืม
ครับอันนี้คือข้อมูลของส่วนนี้โดยเฉพาะ
ของสวนนี่โดยเฉพาะเลยไม่หวงนะเทคนิคอย่างนี้ไม่มีการหวงนะท่านผู้ชมครับก็นะฮะนี่คือวิธีการเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ
ครับ ครับไม่ห่วงครับ ครับผม
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจริงๆนี่คือมาจากพัดร้อยเลยนะทั้งหมดเลยน้ำก็ทิ้งไม่ได้ด้วยนะ
ครับผม ทิ้งไม่ได้ครับโอ้ทิ้งของดีครับ
นะฮะ ของดีทั้งนั้นเลยของดีทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยคุ้มอ๋อ
ครับของดี ครับ ให้เขาเลิกเป็นขี้โคลนยังไงเขาก็มีสรรพคุณคุณค่าอยู่นะครับผมื
ฮะ อ
นะครับ
ม
อันนี้ก็ผูก
แล้วเอาตัวนี้เลย
ครับผูกครับเชือกผูกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าเวลาทาบกิ่ง
ฮะ อ๋อครับ อ๋ออย่างนี้เลย
ครับผม
อือฮึแล้วทีนี้ก็เอาตัวนี้ไปทาบกิ่ง
ทาบกิ่งครับผมครับ
อืมครับสำเร็จแล้วครับ
วิธีการดึงนะครับผมเวลาเราทำเนี่ย
อืม
เราก็จะดึงปากถุงนี้ลงนะครับผม
ฮะ
หนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำซึมลงนะครับเพราะเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะออกอย่างนี้เลยครับแต่ถ้าถ้าถุงตั้งอย่างเงี้ยมันก็จะขัง
ครับ มันจะไหลลงมาทางนี้เลย มันจะห่ออยู่ตรงนี้น้ำก็จะขัง
ครับจะห่อ ครับไอ้ตรงนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไส้ตะเกียงนะครับผม
นะฮะ อ๋อไส้ตะเกียง
เราครับเราพยายามดึงเอาที่ว่าโผล่ขึ้นมาเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับผมถ้าไม่ออกเนี่ยเขาเรียกว่าไส้ตะเกียงเพราะฝนตกเขาก็
ครับ อ๋อ อืม
ดึงความชื้นลงไป
อืม
นะครับ เออมะขามป้อมเนี่ยอากาศภายนอกนะครับ
ครับ
เจอความร้อนกับความเย็นกลางคืนนะครับเขาจะเป็นไอน้ำอยู่ข้างในนะครับเขาเรียกว่าดูดความชื้นเข้าไปเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องแห้ง
ฮะ อ่าฮะ ครับ อืมอืมอืมแค่นี้
นะครับไม่ต้องครับไม่ต้องเขาจะไม่แห้งแต่เขาจะไม่แฉะ
ก็เรียกว่า อืมอืม ไม่แฉะคือมันมาดอย่างนี้แค่นี้เองอืมดูดูจากตรงนี้
นะครับถ้าแฉะเกินเรียบร้อยครับผม ครับ ครับผม
เนี่ยครับไม่มีอะไรเลยนะฮะก็เป็นที่โดนพัดร้อยชื้นๆเข้าไปนิดนึงนะฮะอย่างนี้แล้วก็ดึงดึงปากปากถุงนะ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเอามาตัวนี้เพราะว่ากันน้ำเข้าน้ำซึมนะฮะก็ไหลมาอย่างนี้เลย
ครับ อาชีพเกษตรกรก็จะรู้นะครับดูด้วยธรรมชาติเราจะรู้เลยว่าอีต้นไหนติดดีไม่ดีนะครับเอ่อถ้าประมาณอยู่สามสี่วันเนี่ย
ครับ อืม ฮะ อือฮึ
ไอน้ำก็จะจับเต็มถุงเลยครับผม
เหรอ
ครับดูง่ายแต่ถ้าไอไหนไอน้ำไม่จับแสดงว่าหมดติด
อือฮึหมด
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะท่านผู้ชมครับในที่แปลงซึ่งมีมีการทาบตัวนี้ให้ดูด้วยนะฮะแล้วส่วนหนึ่งก็คือว่าไอ้สิ่งที่ทาบไปแล้วที่ใช้พัดร้อยเหมือนกัน
ครับผม
นะก็ไปดูกันว่ารากเดินขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดนะฮะ ต้นที่ฉีดพัดร้อยนะฮะดกขนาดไหนแล้วก็มีประสิทธิภาพขนาดไหนเดี๋ยวตามไปที่แปลงกันเลยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับพี่สมปองนะฮะเดินทางมาถึงสวนหรือว่าไร่เลยโดยตรงเลยเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่บ้านนะฮะก็ต่อเลยเนาะพี่สมปองครับ
ครับผมครับ
นะฮะตรงนี้คือไร่เลยโดยตรงๆทั้งหมดเลยเนี่ยกี่ไร่ฮะทั้งหมด
ตรงนี้มันตกเกือบยี่สิบไร่นะครับผม
ยี่สิบไร่เลยใช่ไหมเห็นบอกว่าต้นต้นนี้โอ้โหคุณผู้ชมดูนี่ฮะเนี่ยฮะดูสังเกตดูแล้วกันนี่นี่ต้นดั้งเดิมเลย
ครับครับ ครับต้นนี้ต้นดั้งเดิมนะครับผม
ที่เรายืนตรงเนี้ย อืมตั้งแต่รุ่นคุณพ่อปลูก
ตอนนี้ ครับตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ตอนมาร้อยสิบเอ็ดนะครับผม
โอ้สองพันร้อยสิบเอ็ดสี่สิบกว่าปีมาแล้วนะ
ครับ สี่สิบห้าปีนะครับผม
อ๋อ
ต้นนี้คือต้นดั้งเดิมที่ปลูกด้วยเม็ดนะครับแต่ไม่
ปลูกด้วยเม็ดใช่ไหม
ครับแต่ไม่ใช่พันธุ์เตี้ยพันธุ์สยามนะครับผม
อืม อืมไม่ใช่พันเตี้ยพันสยามตอนนี้อีกพันหนึ่งละพันที่เราทาบกิ่งเมื่อสักครู่นี้
ครับไม่ใช่ครับ ครับผม ครับผม
นั่นก็คืออีกพันหนึ่งพันไหนครับพันนี้ป่ะ
ครับพันธุ์นี้
พันนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเนี่ยพันนี้เลย
อันนี้ออกลูกตั้งแต่ความสูงอยู่ที่ประมาณแค่หกสิบเจ็ดสิบเซนครับผม
ฮะ อืม ครับ อืมดูดูดูนู่นนะฮะนู่นนะครับที่เห็นอยู่นู่นเลย
นะครับ ครับนั้นต้นสามปีนะครับผม
นี่ฉีดพัดร้อยเหมือนกันเนาะ
ครับพัดร้อยทั้งหมดเลยครับผม
พัดร้อยทั้งหมดเลยและอีกอย่างหนึ่งนะฮะตรงนี้เนี่ยคือปลอดสารเคมี
ครับ ครับผม
คือ พี่สมปองเล่าให้เราฟังนะฮะกับทีมงานบอกว่าแม้กระทั่งหญ้าเนี่ยไม่มีเคมีเลย
ครับ
คือใช้รถตัดทั้งหมดเลย
ครับ
เนาะเพราะสังเกตว่าเศษกิ่งไม้ใบหญ้าหรือเศษพวกนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะนี่ก็คือปุ๋ยดีๆนี่เอง
ครับผมทำให้ดินฟูครับผม
นี่ฮะนี่คือปุ๋ยดีทำให้ดินฟูดินดี
ครับ
เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่ทำแปลงเกษตรอยู่เนี่ยถ้าทำแบบนี้ได้นะผมว่าสุดยอดจริงๆเลยนะฮะเนี่ยฮะผมจะกินให้ดูก็ได้นะท่านผู้ชมเด็ดได้ไหม
ได้ครับผมได้ไม่ได้ห่วงแล้วเอ่อของเราจะปลอดสารเคมีนะครับผม
พี่ปองได้เลยเนาะ ปลอดสารเคมีนะฮะท่านผู้ชมครับอืม
ครับเพราะว่าเวลาไปแปรรูปเนี่ยเราต้องคำนึงถึงคนบริโภคนะครับผม
อืม อืมสุดยอด
ครับ
ผมเชื่อคุณผู้ชมน้ำลายไหลใช่ไหมล่ะ ไปกินน้ำมันหวานมาก <laughs> นะเดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้ เอาอะไรนะ
เอ่อ
ที่ที่เรา
ต้นต้นพันธุ์ที่ครับผมครับผม
ท่อนพันธุ์เนาะ นะฮะกระบวนการคือตรงนั้นเมื่อกี้นี้คงได้เห็นแล้วคุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วนะฮะว่านั่นคือการแช่เนาะการแช่แล้วก็การทำพันธุ์
ครับ
นะฮะเอาเดี๋ยวไปดูกันเลยเห็นบอกว่าลูกลูกเรียกว่าลูกมือ
ครับผม
กระบี่มือหนึ่งนะฮะมาเองเลยใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวตามไปดูเลยฮะท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับ ตอนนี้เป็นกระบุ
โอ้โหสวัสดีครับท่านกระบี่ครับโอ้โหนี่ฮะเนี่ยถือมีดสั้นเลยนะอ้าวแนะนำชื่อนิดนึงครับแนะนำชื่อนิดนึงใจเย็นๆฮะใจเย็นๆอ้าวชื่อเต็มๆว่า
ชื่อชโยทองอินครับ
ชัยโยทองอิน
ครับครับ
นะฮะนี่กระบี่มือหนึ่งเลยนะ
ครับตอนนี้เป็นกระบูกระบี่มือหนึ่งประจำสวนครับผม
ประจำสวนเลยนะฮะดูแลทั้งหมดเลยป่ะ
ครับ
ก็
ก็ทั้งหมดครับ
ก็
ทั้งหมดเลยนะฮะอ้าวลองกระบี่มือหนึ่งให้เราดูนะฮะนี่คือวิธีการเขาเรียกว่าทำยังไงนะฮะ
ครับ
ทาบกิ่งครับผมทาบกิ่งพันธุ์นะครับ
ทาบกิ่งนะฮะอ๋อลิอย่างนี้เลยนะฮะ
นะครับ
เนี่ยครับนี่เมื่อกี้นี่แช่พัดร้อยมาแล้วนะ
แช่พัดร้อยมาแล้วครับ
นะฮะตรงนี้เลยนะครับอืม
วิธีการทำคือต้องยาวหัวนิดนึงครับผม
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เปิดครับผมเปิดเปลือก
อืม ช่วงเวลานี้เราจำกัดไหมในการในการทำหรือว่างไปตอนไหนเราก็มา
ครับจะไม่จำกัดครับยกเว้นฝนตกนะครับฝนตกทำไม่ได้นะครับผม
ไม่จำกัดใช่ไหมอ๋อฝนตกทำไม่ได้
ครับ
นี่นี่ตัดงี้เลยนะ
ครับคือตัดยอดนะครับผมนะครับแล้วก็ปาดนะครับปาดเป็นรูปปากฉลามนะครับผม
อ๋อรอบ อืม
ครับ
อืม
มีที่ทำก็คือ
ครับ
สนิมต้องไม่จับนะครับผม
สนิมไม่จับนะไม่มีสนิมนะครับอย่างนี้เลยเกลี้ยงเลยนะฮะเราให้เกลี้ยงเลยแล้วเราก็ไม่ต้องเอามือไปแตะเขาใช่ไหม
ครับ ครับวิธีการปาดนะครับผม นะครับ ครับ ครับไม่ต้องแตะนะครับเพราะว่ามือเรามันเค็มเหงื่อครับผม
อืมเดี๋ยวติดเชื้ออ่า ครับอืมอ๋อ
ครับเราก็มาประกบติดนะครับผม นะประกบติด
อย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
ต้องมีอาวุธอะไรอีกฮะเนี่ย
เทปพันครับผม
เทปอ๋อเทปพันอ๋อ
ครับต้องใช้เทปพัน
อย่างนี้เลย
นะครับที่ส่วนนี้จะซื้อถุงพลาสติกนะครับถุง
ครับ อือฮึ
ก็เรียกว่าผ้ายางนะครับเอามาตัดเอง
อืมครับ
ลดต้นทุนการผลิตนะครับผม
ฮะ
เม็ดหนึ่งก็ตัดได้เยอะครับผม
อ๋อเรา ตัดได้เยอะนะ
ครับซื้อมา
โอ้ประหยัดมากฮะประหยัดต้นทุนทุกอย่าง
ครับเม็ดคูณเม็ดได้เยอะมากครับผม
อืม
ครับแล้วอีกอย่างถ้าเป็นพลาสติกโปร่งแสงอย่างเงี้ยไม่ใช่
ฮะ ครับ
มันจะมองเห็นเนื้อเยื่อที่ติดนะครับผม
อือฮึอืม
ครับจะดูง่ายถ้าเป็นวัตถุไอ้ทึบแสงจะไม่เห็น
ครับ อือฮึ
นะครับ
มัดอย่างนี้เลยนะปุ๊บ
ครับอันนี้ครับ
แล้วก็ตัดเลยปั๊บ
ครับอันนี้เสร็จแล้วครับผมแล้วก็
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ครับก็คือจะล็อกนะครับใช้เชือกล็อก
เรา เราล็อกอ๋อล็อกล็อกตัวตัวลูกเขานี่ใช่ไหมฮะ
ล็อกกิ่ง ครับเพื่อไม่ให้ลมพัด
อืมอื
นะครับ
ม
เพื่อไม่ให้ลมพัด
กระบวนการก็คือมีอยู่แค่สองขั้นตอน
ครับผม
นะฮะสองขั้นตอนหลักๆคือมัดเสร็จปุ๊บก็มัดตัวนี้ต่อ
ครับ ครับผมอ่าอันนี้ครับ
นะครับนี่นะฮะนี่คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็รอวันนะครับผมรอวัน
นะฮะ ปกติแล้วถ้าไม่ได้แช่พลัดร้อย
ครับ
การเกิดรากตั้งแต่ตรงนี้คือการติดตรงนี้นะฮะระยะเวลาประมาณ
อืมถ้าถ้าไม่ได้แช่พัดร้อยเนี่ย
อือฮึ
ถ้าจะให้แข็งแรงจริงๆนะครับ
อือฮึ
ถ้าไม่ได้แช่เนี่ยอยู่ที่สี่สิบวันถึงได้ตัดนะครับผม
สี่สิบวันอือฮึ
ครับ ในเมื่อเรามาแช่ฟัดร้อยแล้วเนี่ยนะครับพอออกรากแล้วรากแข็งแรงและรากใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
สามสิบหรือสามสิบห้าวันนี้ใช้ได้แล้วนะครับผม
เต็มที่คือสามสิบสามสิบห้าวันเห็นมีไหมฮะมีมีที่มันเดินลากไหมฮะมีที่เราดูไหม
ครับ ครับ มีครับผมมีครับ
นี่นี่เราเมื่อสักครู่นี้ที่มาติดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับอันนี้ก็อยู่ประมาณอยู่ที่สักสิบกว่าวันครับผม
โอ้นี่ก็ถุงนึงนะฮะนี่ก็ถุงนี่ก็ถุงอ๋อนี่นะฮะ
จากฟ้า ครับอันนี้ก็คือว่าครับอันนี้รากสมบูรณ์ครับผม
อืม อ๋อ อย่างนี้เลยนะ
นะครับ ครับอันนี้รากใหญ่นะครับ
โอ
ครับก็คิดดูว่ามะขามป้อมเนี่ยเมื่อกี้นี้รากนิดเดียวเอง
้นะครับ ฮะ ฮะฮะ
นะครับทีนี้นี่รากใหม่แค่ด้วยพัดร้อย
ครับ
นะครับรากนะครับออกข่าวนะครับเต็มถุงเลยครับผมนี่
อืม อือฮึ อืม
อันนี้รอวันนะครับรอวัน
นี่นะ
อ่าครับจะต้องเราจะต้องมาควันตรงนี้อีกทีนะครับผม
ครับฟันยังไงฮะ
ครับเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยง
ตัดตัวนี้ออก
นะครับครับ ตอนนี้รากรากจาก
อ๋อ ครับ
ต้นต้นตอนเนี่ยเขาจะดูดสารอาหารที่อยู่ในนี้ครับ
ครับผม
ครับไอ้พัดร้อย
อ่าฮะ
นะครับดูดขึ้นมาใช้
อืมเต็มที่เลยเต็มที่เลยตัดตรงนี้ตัดท่อน้ำเลี้ยงตัวนี้ออกซะจากต้นเขา
รากเขาก็ ครับเต็มที่เลย ครับ ตัดเลยครับผม ครับเราคือคือไม่ให้ขาดนะครับแค่ควันเอาเปลือก
อืม ฮะ แค่ควั่นเฉยๆควั่นเปลือกมันอืม
ครับ ครับควันเปลือกเขาเรียกว่าตัดท่อน้ำเลี้ยง
โอเค
นะฮะ
อืมนะฮะนี่คือครบถ้วนแล้วนะฮะ
ครับผม
ทีนี้แปลงนี้ทั้งหมดเนี่ยฮะท่านพี่สมปองครับคือขนาดแดดจะจัดนะฮะบ่ายสามที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยโอ้โหต้นนี้ขอขอเดี๋ยวพี่สมปองรอตรงนั้นนิดนึงครับผมมาดูนิดนึงโอ้โหมันมัน
ครับ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย นี่เลยนะโอ้โห
ต้นหนึ่งก็หักนะครับสายพันธุ์นี้คือมันหักแน่ๆนะครับแล้วเรามาฉีดพัดร้อยยิ่งหนักเข้าไปอีกครับผม
เป็น อ๋อ เนี่ยนะแล้ววิธีฉีดได้ฉีดยังไงฮะให้ลูกน้องนี่ฉีดฉีดยังไงฮะ
นะ ก็เราจะฉีดช่วงเช้านะครับช่วงเช้าช่วงเช้ามืดนะครับพอประมาณสักสิบโมงเช้าเราก็เลิก
ฉีดช่วงเช้าเลย อือฮึ ครับ
นะครับเพราะว่าอุณหภูมิความร้อนที่นี่มันร้อนเกินนะครับต้องหยุด
มันร้อนเกินนะฮะ
ครับผมแต่ช่วงเช้าก็ติดคิดเสร็จพอดีนะเพราะวางแผนไว้แล้วนะครับผม
ครับ
ครับ
อืมสิบโมงเช้าก็เสร็จละ
เวลาฉีด ครับก็ไม่ต้องฉีดโต๊กมากนะครับผมเอาแค่เป็นละอองจับๆนะครับผมจับแค่
ครับ อือฮึ
นะครับด้วยการฉีดพันร้อยสมัยก่อนซื้อมาใหม่ๆไม่รู้นะครับไม่ได้อ่านฉลาก
อือฮึ ไม่รู้ใช่ไหมอืม
ครับฉีดไล่เลยครับ
ฉีดไปเปียกโชกเลย
ครับคิดแล้วมันเปล่าประโยชน์นะครับเอาฉีดละอองนะครับผม
อืม ครับเนี่ยฮะไม่ต้องลื้อก็ยังเห็นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับมันติดเป็นพวงเป็นพวงเหมือนกับมะยมที่มันดกๆนะฮะเคยเจอแต่แบบลักษณะว่าลูกเล็กๆนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาร่มนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมาดูที่ร่มกันนิดนึงนะฮะนี่ขนาดต้นเก่าเนาะ
ครับผม ครับ
ต้นเก่าดั้งเดิมเลยแล้วก็ต้นใหม่นะครับนะฮะเอาละตรงนี้ก็คือภาพคงชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมครับในแปลงเกษตรของพี่สมปองของเรานะครับก็
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเลยยี่สิบไร่
ครับ
ถามนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ย ใช้พัดร้อยมา ปีห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกสี่ปีแล้วตั้งแต่บริษัทเริ่มเปิดเลย
ครับเริ่มเลยครับผม
ฮะอยากจะแนะนำอะไรพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ใช้บ้างผมจริงๆผมพูดในรายการนะฮะผมบอกว่าใช้เถอะเพราะคนไม่ใช้เนี่ยไม่รู้
ครับ ไม่รู้ครับไม่รู้
จริงไหมฮะ
แม้กระทั่งผมครั้งแรกผมก็ไม่รู้
เออ
นะครับเราเปรียบเทียบง่ายๆว่ามะขามป้อมครั้งแรกที่ไม่เคยใช้เนี่ยสายพันธุ์นี้มันดกจริง
อืม
นะครับแต่ดกแล้วดกเกิน
อืม
เขาก็ใช้อาหารมาก
ครับ
นะครับลูกก็เลยเล็กลงเป็นธรรมดานะครับ
อืม
แต่ถ้าพอเรามาใช้พัดร้อยเนี่ยเขามีเขามีสะสมอาหารนะครับสะสมอาหารไว้ที่ต้น
อืม ฮะ อืม
ปีต่อปีอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าปลูกเออฉีดครั้งเนี้ยมันจะได้กินเลยนะครับเขาสะสมอาหารไว้
อืม อืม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 
นะครับคือข้ามปี
ครับ
ครับข้ามปีก็ยิ่งดี
คือเก็บไว้กินอีกปีนึงได้เลยอือฮึ
ครับ อันนี้พอเรามาใช้เนี่ย
สารสารอาหารอืม
พอครั้งต่อไปดกดกเหมือนเดิมตอนนี้ลูกมันขยายมากกว่าเดิม
ฮะ ครับ อือฮึอืม
นะเพราะว่าสารอาหารก็เพียงพอ
อื
นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ว่าหกปี
ม หกปีนะหกปีเนาะนะฮะ
นะครับผม ครับ ถ้าใช้พัดร้อยเนี่ยดูดูได้เลยนะว่า
ครับ
ใบ ก็ผิดกันแล้วนะครับ
ฮะ
ผิดกับใบพืชอื่นที่ว่าไม่ได้ใช้
อือฮึ
พัดร้อยเนี่ยใบจะเขียวนะครับผม
ครับ
นะครับเพราะว่าแสดง
สิ่งที่ได้มาคือเขียว
ครับ
นะฮะสารอาหารได้ครบถ้วน
ครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าสารอาหารเขาครบถ้วนจริงๆ
ฮะ
นะครับผม
เดี๋ยวไปดูต้นหกปีกันแล้วก็เดี๋ยวไป
ครับ
ล่ำลาคุณผู้ชมตรงนั้นกันเลยฮะท่านผู้ชมครับ
ครับผมครับ นะครับ
อืม
แต่นี่แข็งนะครับเนื้อจะแข็ง นะครับ
สังเกตอย่างคุณผู้ชม เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่น
ครับ
ต้นไหนฮะหกปี
ต้นนี้ครับต้นนี้หกปีนะครับต้นนี้หกปีนะครับถ้า
อืมนี่เหรอ อือหือ
ถ้าเราเทียบกับมะขามป้อมสายพันธุ์อื่นนะครับหกปีเนี่ยสูงประมาณเอ่อเกือบเกือบเสาไฟฟ้าแรงสูง
ฮะ ครับ
นะครับแต่สายพันธุ์นี้คือพันธุ์เตี้ยนะครับหกปีก็สูงอยู่ประมาณที่
อือหือ ครับ ฮะ
เมตรปลานิดๆนะครับ
อืมโอ้เขาแตะแตกบานอย่างนี้เลยนะ
นะครับ ครับก็จะแผ่ออกข้างนะครับ
แผ่ออกข้างเลยแผ่ออกข้างจริงนะ
ครับยิ่งมาใช้พัดร้อยโอ้ครั้งนี้หนัก
อืม ครับ
เอ่อ คุณลองยกดูสิครับเนี่ย
ฮะ
น้ำหนักต่อหนึ่งกิ่งเนี่ยหลายกิโลนะครับผม
เดี๋ยวนะฮะ
นับคันไม่ไหว
ขออนุญาตอือว่ะ
คันไม่ไหว
<laughs> โอ้นี่ดูดูครับดูการติดเขา นะฮะ ติดแบบมหาศาลจริงๆนะต้องเรียกเขาว่ามหาศาลเลย
ในเมื่อใช้พัดลอยนะครับเราก็ต้องทำคานรับอย่างนี้เลยครับเพื่อ
นะฮะ อืม ทำคานไม่งั้นไม่ไหว
ไม่ไม่ไหวแน่หักแน่
นั่งล้างเลยนะฮะเนี่ยฮะนั่งล้างเลยนะฮะต้องต้องทำคานยึดไว้เลย
ครับผม
เขาแขแผ่ออกข้างอ่ะเนาะไม่งั้นไปหมดเลยกิ่งก้านสาขาเขา
ประกอบกับสายพันธุ์เตี้ยมาเจอพัดร้อย
อือฮึ อืม
นะครับเพราะสายพันธุ์นี้ยังไงเขาก็ไม่สูงอยู่แล้ว
ครับ
มันมีข้อเสียตอนที่ว่า
อือฮึ
มันดกกิ่งหักกระดก
อืม
ต้นตายนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องตัวต้นตายตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
ครับ ครับ
เพราะเราฉีดพัดร้อยไปเพื่อที่เขาสะสมอาหารไว้ปีหน้า
ฮะ อืม
นะอ่าอันนี้ปลูกปลูกปีเดียวกับต้นต้นต้นหกปีเมื่อกี้นี้นะครับผม
อืมอืมโอ้โห
ครับปลูกปีเดียวกันอันนี้สูงครับเนี่ยนะครับสูง
โอ้โห อืม
นะ
นะฮะ สุดยอด
ครับ
<laughs> สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมนะฮะอ่ะโอเคนะครับ
ผล ผลพวงก็มาจากพัดร้อย
ออพัดร้อยเท่านั้นเลยเอาละนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นพันธุ์นะฮะท่อนพันธุ์เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นชัดเลยคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจท่อนพันธุ์แล้วก็พูดถึงในเรื่องของพัดร้อยเนี่ยคุณผู้ชมสนใจก็คือเบอร์โทรด้านหน้าจอคุณผู้ชมอยู่แล้วนะฮะในส่วนของท่อนพันธุ์แล้วก็วิธีการปลูกวิธีการใช้ก็
ครับ
สามารถโทรมาปรึกษาทางพี่สมปองได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
เบอร์โทรฝากไว้เลยฮะเบอร์โทร
ครับ ก็เบอร์โทรที่ถ้าจะมาปรึกษาเรื่องการใช้พัดร้อยนะครับว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงหรือใช้เหมาะสมกับพืชอะไรครับก็โทรมาที่ศูนย์แปดเจ็ดนะครับผม
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งแปด
ครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะเบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะก็โทรมาหาคุณพี่สมปองได้เลย
ครับผม ครับ ครับผมครับผม ครับผม
นะฮะก็ครบถ้วนสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะสำหรับมะขามป้อมนะฮะพลัดร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆท่านผู้ชมฮะนี่คือผลพวงจากการใช้พัดร้อยเอาละ
ครับใช้ใช้เถอะครับดีจริงๆนะครับผมครับ
อืม นะฮะ
ลองลองดูนะครับไม่ใช่ว่าถ้าไม่เชื่อลองนิดนึงก็ยังดีครับผมและจะดีใจนะครับผม
อือฮึ สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะสักหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมฮะอย่างน้อยคือสักสักขวดเล็กก็พอก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะเอาละเวลาหมดแล้วจริงๆฮะเวลาเรามีจำกัดนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่สมปองมากครับ
ครับครับ ครับ ครับ ครับผม ครับผมครับผมครับโชคดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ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  เอาละฮะท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเคสของมะขามป้อมเห็นไหมฮะต้นพันธุ์ต้นละ หนึ่งพัน เวลาหมดแล้วจริงๆคุณผู้ชมคงจะรับชมกันอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวตั้งแต่การแช่นะฮะแล้วก็ในเรื่องของผลผลิตนะฮะและการเปรียบเทียบการกัดให้กินว่าปลอดสารพิษจริงๆนี่ก็คือผลพวงจากการใช้ตัวนี้นะครับพลัดร้อยของเราคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยแล้วก็นะครับอย่าลืมนะฮะไปหาซื้อเอามาใช้กันได้แล้วนะฮะหนึ่งขวดสามารถฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิดเลยหนึ่งขวดผสมน้ำได้สองพันลิตรผมขอสามข้อครับหนึ่งฉีดให้ถูกเวลาสองปรับหัวฉีดให้เป็นละอองฝอยสามผสมให้ถูกส่วนขอสามข้อเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับท่านไหนที่สนใจนะฮะเอาละเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ด้วยที่แฟนเพจของเรานั่นก็คือ Facebook slash เกษตรติดจอวันนี้ผมภัสกรเสงล้ำล่ำลาไปแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ
ผมใส่พันร้อยกับข้าวโพดครับ
ใช้พันร้อยกับบวบครับ
ผมใส่พันร้อยกับถั่วงามไหมครับ สวยไหมครับ ยาวไหมครับ
ผมใส่พัดร้อยครับเห็ดออกดอกดีจริงๆครับ
ใส่พัดร้อยกับมัน
ใช้พัดร้อยกับต้นหอมจีน
ผมเอาพัดร้อยมาฉีดกับแก้วมังกร
ผมใช้พัดร้อยกับอ้อย
ผมใช้พัดร้อยกับมะระครับ